สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ FCloserClub กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยเข้ามาพูดถึงตัวใหม่ที่เข้ากันหน่อยดีกว่า กับกิจ Hall of Legends Team B เนาะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพูดทั้งตัวที่อยู่ในตลาดแล้วก็ตัวที่แจกฟรีแล้วนะแต่ตัวที่แจกฟรีผมขอเข้าเว็บไปแนะนำแล้วกันนะครับส่วนกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาก็จะเป็นฮีโร่ตัวใหม่นะครับ นี่เลยนะเข้าไปทำอ่าแล้วก็รับรางวัลกันได้นะครับผมผมว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยทำน่าจะเสร็จแล้วแหละน่าจะได้พวกมักเชตัวหนึ่งนะครับผมหรือว่าใครจะเปิดซองอ่าเอาตัวฮีโร่อะไรก็แล้วแต่แต่ ถ้าช่วงนี้หามักเชยากก็เลือกมักเชโน่ไปแหละนะครับผมอืม โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูใน Hall of Legends กันครับ อ่าเห็นไหมครับอันนี้คือทีม B นะครับทีม B เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพวกนี้เลยนะไอตัวที่น่าสนใจยูเซบิโอวีเอร่านะครับผมตูเร่นะซาอะไรพวกนี้นะมีเฟอร์ดินานด์แซมเข้ามานะครับผมมีฮาจี้มีอะไรพวกนี้เข้ามา ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลยนะอย่างยูเซบิโอเนี่ยกับนาซาเนี่ยก็ไม่ได้มาตั้งแต่กิจกรรม ที โอ ที วาย แล้วนะแต่ว่าวีเอร่าเนี่ยวีเอร่าเนี่ยกับตูเร่เนี่ยเห็นค่อนข้างจะบ่อยนะ <laughs> ยิ่งวีเอร่านี่เห็นบ่อยสุดๆไปเลยนะครับผมมาอีกแล้วนะตัวเก่ายังเล่นไม่ทันเก่าเลยนะครับตัวใหม่มาอีกแล้วนะ โอเคครับในส่วนของการแลกแต้มนะครับผม ก็ทุกคนก็เข้าไปทำกิจกรรมนะเข้าไปทำกิจกรรมเพื่อที่จะ เก็บสะสมตัวการ์ดนักเตะเหมือนเดิมนะครับผมให้ โอ วี อาร์ ประมาณ เก้าสิบเก้า เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเลยก็เลือกนะครับคัดเลือกตัวที่ โอ วี อาร์ เยอะๆเอาไว้ก่อนนะแล้วค่อยกด กดเลือกนักเตะเข้าเข้าใน Hall of Legends ตรงนี้นะครับผมเอาตัวที่ โอ วี อาร์ เยอะๆไปก่อนถ้าใครไม่แน่ใจว่าตัวไหนลองมาดูในแกลเลอรี่ก็ได้นะครับในแกลเลอรี่ทีม B เนี่ยมันมีตัวไหนบ้างนะครับก็จับยัดลงไปในแกลเลอรี่ Hall of Legends ตรงนี้เลยนะจะคุ้มที่สุดนะถ้าเกิดว่าไปดึงตัว โอ วี อาร์ น้อยๆมาเนี่ยเราจะเสียแต้มตรงตรงนี้นะครับตรงลูกบอลตรงนี้ไปนะมันเสียฟรีๆนะครับเลือกตัวที่ โอ วี อาร์ เยอะๆไว้ก่อนนะครับมันจะได้ อ่ามา สุ่มของรางวัลแล้วก็สุ่มนักเตะตรงนี้ได้นะครับนักเตะที่เลือกได้นะครับก็นี่เลยครับ เห็นไหมครับ บาเลซี่ยูเซบิโอเคนนี่ดากิชนะครับผมวีเอร่าตูเร่นะครับเดปิโรเฟอร์ดินานด์ฟันเดอร์ซานะครับอ่ามีอ่าคูเวิร์ดนะครับแล้วก็ฮาจี้นะครับผมอืมพวกนี้นะก็ใครชอบตัวไหนก็ดึงได้นะโดยส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวผมมาเช็ค stat ยูเซบิโอก่อนละกัน นะครับยูเซบิโอนะครับผมก็แทบไม่ได้ต่างอะไรกับตัว ที โอ ที วาย เลยนะแต่ว่าอันนี้ก็ อันนี้ก็ผมผมถือว่าดีไหมผมถือว่าดีนะผมถือว่าดีเลยนะสำหรับ ยูเซบิโอ ที่ stat แบบนี้นะผมมองว่าถ้าเกิดว่าใครไม่เคยมีโอกาสได้ลองเล่นในตัวของ ที โอ ที วาย เนี่ยก็มาจัด ยูเซบิโอ ตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่า stat อะไรต่างๆเนี่ยมันแทบไม่ได้ต่างนะครับแต่ว่าข้อดีของ ยูเซบิโอ คือมันมันยังมีเลี้ยงเร็วมาให้ครับแล้วก็มียิงไกลมีเหนือชั้นมาให้นะครับผมอันนี้คือข้อดีเลยแล้วก็ค่าพลังอะไรต่างๆของ ยูเซบิโอ ตัวเก่าเนี่ยตัว ที วาย เนี่ยมันค่อนข้างดีอยู่แล้วอันนี้ก็อัปเกรดมาไม่ได้เยอะหรอกครับแต่ว่าอย่างน้อยก็อัปเกรดมาให้นะครับผมยังยังดูน่าดึงไปเล่นอยู่ครับ work rate เป็นสูงกลางด้วยนะ เนี่ยถ้าเทียบไส้ในจริงๆครับ เออมันแทบไม่ได้ต่างจากยูเซตัวเก่าแล้วครับแต่ว่าการทำประตูเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะหนึ่งร้อยหกเลยนะอ่าเห็นไหมครับอันนี้ก็ระดับหนึ่งร้อยบวกหมดเลยนะครับเรื่องการจบสกอร์อะไรพวกนี้เนาะการส่งบอลก็ทำได้ยอดเยี่ยมครับดีกว่าพวกกองหน้าทั่วไปครับระดับเก้าสิบบวกนะก็ไปเทียบเคียงโยฮันครายฟ์ได้นะแต่ว่าผมว่าโยฮันครายฟ์ส่งบอลดีกว่าเนาะ ในเรื่องของความคล่องตัวไม่ต้องสืบครับดีอยู่แล้วครับ speed นี่ก็คือระดับร้อย up ครับ speed ต้น speed ปลายเลยนะ อืมอันนี้คือยูเซบิโอครับเป็นหนึ่งตัวที่ผมมองว่าน่าดึงนะ อ่ะมาดูนัสซากันหน่อยครับเอ็ดวินฟันเดอร์ซานะ อันนี้เนี่ย ผมมองว่าขึ้นอยู่กับ เอ ไอ เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนัสซาเนี่ยก็ดึงไปเล่นได้นะใครมีมักเชเหลือๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปซื้อนัสซาตัวใหม่ในตลาดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนกันนะครับหรือว่าใครที่มีโกอยู่แล้วอย่างเช่นพวกดอนดารุม่านะครับพวกเอ่อมาม่านะครับผมหรือว่าแม้แต่พวกแบบหรือแม้แต่โคเบลอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนะครับหรือว่าใครที่ชื่นชอบนัสซาจริงๆอ่ะค่อยมาดึงนะครับผมหรือว่าใครที่ขาดตำแหน่งโกจริงแล้วไม่อยากเสียตังค์แล้วมีมาร์คเชเหลือเนี่ยก็มาดึงนัสซาไปได้นะผมว่านัสซาตัวนี้ก็มีความหนึบอยู่นะเพราะว่าผมเคยใช้ตัวนั้นอ่ะตัวแปดเก้าอ่ะใช้มาเนิ่นนานเลยนะไม่เคยเปลี่ยนนะเทรนแค่สิบด้วยนะมันก็ยัง save อยู่นะผมว่านัสซาตัวนี้มีแนวโน้มที่จะ save มีแนวโน้มที่จะบินอยู่สูงเลยครับ ฉะนั้นใครที่ชอบนัสซานะเลือกได้นะสำหรับอ่าเอสบินฟันเดอร์ซาตัวนี้นะครับผม อ่า มาเช็คที่พาทิกวีเอร่าครับ วีเอร่าตัวนี้นี่ก็ ไม่ได้ต่างอะไรจากตัว ที โอ ที วาย เยอะเนาะแล้วก็พลังเนี่ยมันไม่ใช่เป็น lane change แล้วนะครับสำหรับวีเอร่าตัวนี้นะมันเป็นตวัดทิ้งด้วยส้นเหมือนกันตอนตัว ที โอ ที วาย เนาะฝีเท้านี่ก็ให้มาเยอะเลยนะครับเก้าสิบหกค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้ววีเอร่าเป็นตัวที่ไวอยู่แล้วนะครับการเลี้ยงบอลการตั้งรับสภาพร่างกายอะไรพวกนี้ผมก็มองว่าโอเคเลยครับดูดีเลยนะครับสำหรับวีเอร่าครับวีเอร่ามันเป็นนักเตะที่ดูดีอยู่แล้วครับเนี่ย work rate เป็นกลางสูงครับ นี่มาดูไส้ในครับเห็นครับเรื่องการส่งบอลเนี่ยผมว่าใช้ได้นะรวมถึงเรื่องการตั้งรับอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าแทบไม่ได้ต่างจากตัว ที โอ ที วาย อะไรเยอะครับตัว Ultimate ที โอ ที เอส นี่ก็ดูดีกว่านะครับแล้วราคาลงด้วยนะผมมองว่า วี เอ อาร์ เนี่ยยังไม่ค่อยน่าดึงเท่าไหร่นะครับตัวที่ผมให้น่าดึงเลยนะก็จะมีนะครับ ยูเซบิโอ ฟันเดอร์ซานะครับผมที่ผมมองว่าเออน่าสนใจนะครับผม อ่าในส่วนของตัวอื่นๆ เดี๋ยวลองไปดูกันอ่ะอย่างยายาตูเร่นะครับดูน่าสนใจนะครับก็แทบไม่ได้ต่างอะไรจากตัวฮีโร่นะครับพลังแฝงก็ให้มาเยอะเหมือนเดิมนะฝีเท้าก็น้อยเหมือนเดิมนะผมมองว่าตัวฮีโร่ เอ่อถ้าเกิดว่าใครมีตัวฮีโร่อยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับผมสำหรับยายาตูเร่นะก็แทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับโอเคอันนี้คือประมาณนี้ก่อนละกันนะครับในหน้าแลกเปลี่ยนอ่าแลกเปลี่ยนฟรีๆนะครับผมอันนี้ก็ถ้าเป็นผมผมจะเลือกไม่ยูเซบิโอก็นาซาเนาะอันนี้สำหรับผมนะครับผมใครที่ชอบตัวไหนก็ลองดึงไปได้นะอืมใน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 สัปดาห์นี้อย่างน้อยมันก็ อย่างน้อยมันก็มีตัวให้เลือกเยอะ <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูในตลาดกันเลยดีกว่าครับ กับตัวแรกของฮีโร่กันเลยนะครับกับยาย่าตูเร่นะครับรอบนี้เนี่ยแกมาในตำแหน่ง ซี เอ็ม นะตัวฮีโร่ตัวเก่าเนี่ยจะเป็นตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับพลังงานให้มาห้าดาวเหมือนเดิมท่า skill เป็นสี่ดาวนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจริงๆของยาย่าตูเร่เนี่ยไม่ใช่เรื่องคุณสมบัติหรือพลังแฝงอะไรหรอกครับพลังแฝงของแกเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะอ่า sub position ของแกเนี่ยเพิ่ม ซี ดี เอ็ม เข้ามานะครับก็คือเหมือนมันก็คล้ายๆกับตัวเก่าหรอกแค่ว่ามันสลับตำแหน่งกันแค่นั้นเองนะครับผม ที่เปลี่ยนแปลงจริงๆนั่นคือเรื่องค่าพลังตรงนี้ครับขึ้นมาค่อนข้างจะโหดเลยนะเพราะว่าตอนนี้แกมา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย แล้วด้วยนะสำหรับยายาตูเร่นะครับ Work Rate ก็เป็นสูงสูงเป็น Box to Box เลยนะครับในตำแหน่ง ซี เอ็ม เนี่ยผมถือว่าสวยมากๆเลยนะ มาดูไส้ในครับ speed ต้น เก้าสิบสาม speed ปลาย เก้าสิบห้า speed ปลายค่อนข้างจะจัดเลยนะ speed ต้นก็ไม่น่าเกลียดนะครับในส่วนของเรื่องการ control บอลเนี่ยหนึ่งไปถึงหนึ่งร้อยเจ็ดเลยนะโอเคมากๆเลยครับโอเคมากๆเลยความว่องไวให้มาประมาณนึงนะครับผมอ่ะผมขอดู balance หน่อยนะสมดุลให้มาเก้าสิบสองนะครับให้มาค่อนข้างจะเยอะเลยนะสำหรับยายาตูเร่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดีโคตรๆก็คือเรื่องของการยิงไกลครับยิงไกลไปหนึ่งร้อยสามพลังยิงหนึ่งร้อยสามครับสำหรับยายาตูเร่นะและการทำประตูในกรอบหรือว่าการทำประตูในระยะสั้นนะให้มาถึงเก้าสิบด้วยนะไม่น่าเกลียดเลยครับโดยเฉพาะการยิงไกลเนี่ยโอ้โหเวอร์วังอลังการมากเท้าขวานี่ผมว่าน่าจะแบบโกงสุดๆเลยนะครับสำหรับยายาตูเร่เนาะ ในส่วนของเรื่องการส่งบอลครับโอ้โหทำได้ดีแล้วทั้งส่งใกล้ส่งไกลหรือว่า vision อะไรพวกนี้นะผมว่าทำได้ดีนะแต่ว่าเรื่องเปิดบอลก็อย่างว่านะ ซี เอ็ม เปิดบอลไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถ้าไม่ใช่แบ็คแฮมนะครับผม อ่าเส้นโค้งเส้นโค้งมาโอเคครับ ในเรื่องของฟรีคิกให้มาถึงเก้าสิบสองด้วยครับก็สามารถเอาไป ยืนปั่นฟรีคิกได้นะในระยะไกลหรือว่าระยะใกล้เดี๋ยวต้องเข้าไปดูในเกมกันอีกทีหนึ่งเนาะ ในส่วนของเรื่องสภาพร่างกายให้มาถึงหนึ่งร้อยสองความก้าวร้าวแปดสิบหกแล้วกระโดดเจ็ดสิบสามนะผมเสียดายแค่เรื่องเดียวคือเรื่องของ marking นะครับในส่วนของยายาตูเร่นะเพราะว่ายายาตูเร่ตัวฮีโร่เนี่ยประกบตัวดีมากนะประกบตัวเขาประมาณเก้าสิบกว่าเกือบเท่ากองหลังเลยนะตอนนั้นอ่ะหรือว่าเทียบเท่ากองหลังบางตัวได้เลยนะแต่ว่าตัวนี้เข้าใจว่าเขาขยับมาเล่น ซี เอ็ม การ marking ก็ต้องน้อยลงไปประมาณแปดสิบแปดเท่านั้นเองแต่ผมว่ายังไง เอ ไอ ยายาตูเร่มันช่วยเหลืออะไรพวกนี้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าในในตัวเก่าที่ผมเคยเล่นเนี่ยถ้าเกิดว่าบังคับยายาตูเร่ไปที่ใกล้ๆบอลเมื่อไหร่เนี่ย เอ ไอ มันจะช่วยในการสกัดบอลให้เลยนะสำหรับยายาตูเร่ เอ ไอ ก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แข็งแกร่งมากๆเลยในเรื่องของเกมรับนะแต่ว่าตอนนี้รอบนี้มามาในแนว box to box แล้วนะเพราะว่าตำแหน่งตั้งต้นเขาเป็น ซี เอ็ม นะผมมองว่าน่าจะดุดันพอสมควรเลยสำหรับยายาตูเร่นะอ่ะถ้าดุขนาดนี้มาดูราคากันหน่อยครับ โอ้ราคาไม่แรงอย่างที่คิดว่ะทุกคนราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกว่า เอ็ม เท่านั้นเองแต่ว่ามันมีแนวโน้มที่จะขึ้นไปอีกนะทุกคนอย่าเพิ่งไอ้นี่นะถ้าเกิดว่าใครดักตอนนี้ได้เนี่ยผมมองว่าโชคดีนะหนึ่งร้อยห้าสิบกว่า เอ็ม เนี่ยมันมีแนวโน้มจะขึ้นไปอีกเยอะเลยนะเพราะว่าคนตั้งรับเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าแต่ว่าเม็ดส้มเนี่ยก็ไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะสามร้อยกว่า เอ็ม แต่ผมมองว่าเดี๋ยวก็ขึ้นไปอีกแหละนะครับผมอาจจะขึ้นไปแตะสี่ร้อย เอ็ม นะสำหรับยายาตูเร่เนาะอืมตัวนี้ใครดักได้ก็น่าจะโชคดีอยู่นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมผมรู้สึกว่ามันเก่งมากๆเก่งมากๆเลยครับอยากให้ลองผมอยากซื้อมาเล่นเองอ่ะจริงๆอ่ะ แต่ว่ารอคนปล่อยก่อนละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นรีวิวยายาตูเร่นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวผมจัดให้นะ ตัวนี้เนี่ยผมน่าซื้อมากเลย อยากซื้อเข้าทีมมากๆเลยนะ อืม อีกตัวนึงของฮีโร่ครับ มาในตำแหน่งแปลกๆนะในรอบนี้นะครับสำหรับ แอล ดับเบิลยู บี นะครับ อ่าริเซ่นะครับผมพลังงานให้มา ห้า ดาวเลยนะ แอล ดับเบิลยู บี เนี่ยมันต่างจากพวก แอล บี ตรงที่ว่า แอล ดับเบิลยู บี เนี่ยมันมันมันเป็นเหมือนเสมือนกับปีกครับ ปีกที่ขึ้นไปเชื่อมเกมรุกได้ แล้วก็ลงมาเชื่อมเกมรับได้ครับ นี่ครับ อันนี้คือหน้าที่ของ แอล ดับเบิลยู บี มันจะต่างกับ แอล บี นะ แอล บี เนี่ยมันจะยังไงมันก็เน้นเกมรับมากกว่าเกมรุกอะแต่ แอล ดับเบิลยู บี เนี่ยมันจะ balance กันนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอามาเนี่ยมันสามารถอัพเลี้ยงได้นะ เป็นเสมือนกับ ปีกที่สามารถ invert เข้าไปตรงกลางได้นะครับผมถ้าสมมุติเราอัพเลี้ยงขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าตัวปีกอะไรพวกนี้อ่าไม่ใช่ตัวปีกตัว แอล ดับเบิลยู บี อะไรพวกนี้เวลามันขึ้นเติมเกมรุกเนี่ยมันจะมีการ invert เข้าไปข้างในนะครับผม invert เข้าไปตรงกลางช่วยเกมตรงกลางเยอะนะถ้าใครอัพเลี้ยงเนี่ยจะจะสังเกตเห็นได้บ่อยเนาะแต่ว่าหน้าที่หลักๆของเขาก็คือริมเส้นนั่นแหละแค่ผมมองว่ามัน invert เข้าไปตรงกลางค่อนข้างจะบ่อยถ้าอัพเลี้ยงนะจริงๆอ่ะไอริเซ่ตัวนี้มันเป็นตำแหน่งที่แปลกๆนะมันเป็นตำแหน่งที่ แผนในเกมเนี้ยมันไม่ค่อยติด meta เท่าไหร่นะไอแผน แอล ดับเบิลยู บี อะไรพวกเนี้ยนะครับผมแต่ว่า sub position ของเขาเนี่ยมา แอล บี กับ แอล เอ็ม นะค่อนข้างจะสวยแล้วก็หลากหลายมากเลยนะตัวนี้นะฝีเท้าให้มาไม่ขี้ไก่ขี้กานะครับเก้าสิบหกเลยนะ การตั้งรับให้มาเก้าสิบสภาพร่างกายแปดสิบแปดครับการส่งบอลดีอยู่แล้วเลี้ยงบอลดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็น แอล ดับเบิลยู บี นะส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดน้ำหนักเจ็ดสิบเจ็ดครับอืมอันนี้นี่ก็เพิ่มความหลากหลายมาอีกนะดูดูพลังแฝงครับ <laughs> ทุ่มไกลยิงไกลเปิดลูกขวางสนามเลี่ยงเท้าไม่ถนัดแล้วก็ฟรีคิกนะครับผมตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวทำเกมอยู่แล้วมันเป็นมันมันไม่ได้เท่ามันไม่ได้เทียบเท่ากับตำแหน่งปีกหรอกนะครับทุกคนมันก็จะมีทั้งรุกทั้งรับแหละแต่ว่าเกมรุกเนี่ยเขาจะเด่นไปทางด้านในการ ส่งบอลมากกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งคือพลังแฝงที่ให้มาเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับผมอืมอ่ะมาดู work rate ครับ work rate เป็นสูงกลางนะครับผมสำหรับริเซ่เนาะก็ ไส้ในเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเหมาะกับเกมรุกมากๆเลยนะแต่ว่าเกมรับไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ได้นะมันได้ทั้งรุกทั้งรับเลยนะตัวนี้นะ speed นี่ก็โอเคครับดู speed ปลายไปเก้าสิบเก้าแล้ววิ่งกวดดีมากๆนะวิ่งไล่บอลเนี่ยผมมองว่าน่าจะดุโคตรๆเลยครับตัวนี้นะเก้าสิบเก้านะครับทุกคน ดุเลยนะดุเลยนะ เอ่อแต่ว่ามันก็มีตัวที่ทำได้ดีกว่านี้นะอย่างเช่นพวกเตโอพวกอะไรพวกนี้นะตัวนั้นก็ดุเหมือนกันนะไล่กวดบอลโหดมากๆนะแต่ตัวนี้ก็ทำมาได้ดีนะการเลี้ยงบอลอะไรต่างๆดูคล่องตัวอยู่แล้วครับดูคล่องตัวอยู่แล้วนะครับ ก็ให้มามาตรฐานเลยครับ ในส่วนของเรื่องการยิงครับยิงไกลกับพลังยิงเนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะแต่ผมมองว่าควรจะเป็นเท้าซ้ายเอาไว้นะแต่ว่าข้อดีของนักเตะตัวนี้เนี่ยมันมีเลี่ยงเท้าไม่ถนัดมาให้นะก็อุ่นใจไปได้ระดับหนึ่งนะยังไงยังไงก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสง้างเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเลือกเท้าซ้ายเอาไว้ก่อนนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เข้าขวานะมันก็มีโอกาสเข้าขวาเยอะเหมือนกันนะทุกคนอันนี้ต้องระวังกันเลยนะ การตั้งรับให้มาโอเคเลยครับ ก็เหมือนแบ็คทั่วไปนะระดับ เก้าสิบ up เนาะแต่ว่าก็ยังไม่แตะร้อยนะก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าตัวนี้เขาต้องเอาไปทำเกมรุกด้วยนะ ในส่วนของเรื่องการส่งบอลเห็นไหมครับ ดีมากๆเลยนะ ดีดีดีกว่าพวกแบ็คทั่วไปนะครับผมเห็นไหมครับ การเปิดบงเปิดบอลเนี่ยไปร้อยสามเลยนะ ค่อนข้างจะดุเลยนะครับ ความแข็งแกร่ง เก้าสิบ เก้าสิบสี่ นะครับเก้าล้าวนะครับ กระโดด แปดสิบ เท่านั้นเอง กระโดดไม่ค่อยเยอะนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ตัวค่อนข้างจะสูงเนาะอืมโดยรวมครับใครที่ชอบตำแหน่งแปลกๆนะลองซื้อไปเล่นได้นะ แต่ว่าจับแกมายืน แอล บี ได้นะ ผมมองว่าจับแกมายืน แอล บี ก็ไม่น่าเกลียดนะนะ stat แกโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากลองแผนใหม่ๆหรือว่า แอล ดับเบิลยู บี เนี่ยก็จัดได้นะ แต่ว่ามันก็มีแบ็กบางตัวที่อ่า sub position เนี่ยเป็น L แอล ดับเบิลยู บี อยู่แล้วนะ ก็ลองไปหาดูกันได้นะในตลาดนะก็ลองอ่า adapt ใช้กันในทีมใช้กันในแผนในอนาคตได้แล้วกันนะครับผมส่วนตัวตัวนี้เนี่ยผมมองว่าน่าสนใจครับน่าสนใจเลยนะครับในเรื่องของราคานะครับอยู่ที่ ห้าสิบสาม เอ็ม เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เล่นแผนมาตรฐานทั่วไปที่เป็น meta ในปัจจุบันเนี่ย แอล ดับเบิลยู บี อาจจะไม่เหมาะกับคุณหรอกครับเพราะ โอ วี อาร์ จะลดอะเนาะอืม โอ วี อาร์ จะลดลงมาหนึ่งนะถ้าเกิดว่าตีเม็ดแดงนะถ้าจับมายืน แอล บี อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากลองของแปลกตัวนี้เป็นหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจแน่นอนครับ ตัวต่อไปครับโจโคมาแล้วครับโจโคตั้งแต่กิจฮีโร่เลยนะ ตอนนั้นเนี่ยผมซื้อมาเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเก่งมากนะสำหรับโจโคนะถึงแม้ว่าเขาจะอัพเรื่องของอ่าสายฟ้าไม่ได้ในตอนนั้นนะแต่ผมมองว่าซื้อมาเล่นแล้วโอเคเลยนะสำหรับโจโคนะ เอ ไอ ค่อนข้างจะดีนะครับในในตอนฮีโร่ที่เข้ามาใหม่ๆตอนนั้นนะค่อนข้างจะชอบเลยนะผมเอ่อส่วนสูงน้ำหนักเท่าเดิมครับข้อเสียของโจโคเนี่ยก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่แล้วนะใครเคยเล่นโจโคจะรู้ดีนะว่าบอลหายง่ายๆเลยนะถ้าเกิดว่าโดน tackle นะครับพลังงานให้มาสี่ดาวครึ่งครับโอเคถ้า skill ให้มาสามอ่าสี่ดาวนะครับ อ่า position เนี่ยเป็น แอล เอ็ม เหมือนเดิมนะแล้วก็ sub position เนี่ยเป็น แอล ดับเบิลยู แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู นะค่อนข้างที่จะดีเลยนะแต่ว่าผมมองว่าโจโคเนี่ยจับไปเล่น อาร์ ดับเบิลยู เนี่ย work อยู่นะเพราะว่าเท้าก็เป็นเท้าอ่าตัดปั่นด้วยนะเขาถนัดเท้าขวาเนาะแต่ว่าจริงๆจับไปยืน แอล ดับเบิลยู ก็ไม่น่าเกลียดนะเพราะว่าผมมองว่าโจโคเนี่ยมันเป็นตัวที่เปิดบอลดีอยู่แล้วครับโจโคเนี่ยเป็นนักเตะที่เปิดบอลดีมากๆตั้งแต่ patch ก่อนแล้วนะรวมถึงผมว่า patch นี้เนี่ย อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่ามันจะเปิดบอลเป็นยังไงตั้งแต่เขา nerf เรื่องการเปิดบอลมาในตอนนั้นนะครับผมอันนี้คือต้องไปลองกันเองนะแต่ผมมองว่าโจโคเนี่ยเป็นนักเตะที่เปิดบอลดีอยู่แล้วครับไม่ว่าจะกดจิ้มไม่ว่าจะกดอ่าเปิดเปิดมือเองอะไรเงี้ยผมว่าโจโคมันทำได้ดีอยู่แล้วครับมันเป็นสไตล์นั้นนะครับผม อ่ะมาดูเรื่อง work rate นะครับเป็นสูงกลางนะครับผมแล้วก็สปง speed อะไรพวกนี้มาหนึ่งร้อย up เลยนะครับ speed ต้นหนึ่งร้อยสอง speed ปลายหนึ่งร้อยนะส่วนเรื่องของความคล่องตัวไม่ต้องสืบครับโจโคมันคล่องอยู่แล้วครับแล้วยิ่งอัพเลี้ยงด้วยเนี่ยผมว่ายิ่งระเบิดระเบ้อไปอีกเลยครับ อ่าในส่วนของเรื่องการจบสกอร์เนี่ยผมมองว่าให้มา ค่อนข้างจะมาตรฐานดีกว่า เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ยิงไกล เก้าสิบหก พลังยิง เก้าสิบ เนาะอืมแต่ว่าพลังยิงดูน้อยไปหน่อยนะครับผมอาจจะเป็นตัวที่ยิงไกลไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับอาจจะจบได้ประมาณหน้ากรอบเขตโทษนั่นแหละสำหรับโจโคนะเป็นพื้นที่ของเขาเลยนะครับ เรื่องของการส่งบอลอย่างที่ผมบอกครับโจโคมันเป็นตัวที่ส่งบอลดีอยู่แล้วทั้งส่งใกล้ส่งไกลและโดยเฉพาะเรื่องของการเปิดบอลครับอย่างที่ผมบอกครับมันเปิดบอลดีตั้งแต่ตัวฮีโร่แล้วครับสำหรับโจโคสำหรับผมนะเป็นตัวที่เปิดบอลดีมากๆเปิดบอลเข้าหัวเป๊ะๆเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้ามา patch ใหม่เนี่ยก็ต้องอาศัยเหลี่ยมอาศัยจังหวะกันนิดนึงเนาะในเรื่องของการเปิดบอลนะแต่ผมว่าโจโคเนี่ยยังไงมันก็เป็นนักเตะที่เปิดบอลดีโคตรๆอยู่แล้วครับ ใครที่สนใจนะในตำแหน่ง แอล เอ็ม นะซื้อโจโคไปเล่นกันได้นะครับราคานี้ก็ถูกมากเลยนะ สามสิบเอ็ด เอ็ม เท่านั้นเองนะอืมแล้ว sub position เขาเนี่ยโยกไปเล่น แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู อะไรได้ตามสบายเลยนะแต่ว่าอย่าลืมนะครับโจโคอัพสายฟ้าไม่ได้นะก็ต้องเล่นเป็นพวกอ่า เป็นปีกสาย invert เข้ามาตรงกลางบ่อยหน่อยนะครับผมอืมเพราะว่าถ้าเกิดว่าอัพเลี้ยงอ่ะไม่ต้องสืบครับยังไงมันก็ invert เข้ามาตรงกลางแน่นอนครับ มันมันมีการสลับตำแหน่งกันแน่นอนนะแต่ว่าไม่ได้สลับตำแหน่งมั่วนะมันก็ขึ้นมาทำเกมขึ้นมาสลับตำแหน่งเพื่อทำเกมอะไรอย่างเงี้ยแหละตาม เอ ไอ ของนักเตะปกตินะที่เป็นตัวอ่า สไตล์ playmaker นะครับริมเส้นสไตล์ playmaker เขาจะเล่นประมาณนี้ครับ invert เข้ามาตรงกลางบ่อยอยู่แล้วนะครับผมอืม ประมาณนี้ครับสำหรับโจโคครับเป็นหนึ่งตัวที่ผมมองว่า stat ดีนะเรื่องของการเปิดบอลเรื่องอะไรเงี้ยผมว่าไว้ใจได้เลยครับใครที่ชอบตำแหน่งพวก แอล เอ็ม อะไรพวกนี้นะก็ซื้อไปเล่นได้นะแล้วก็จับไปยืน แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู อะไรพวกนี้ก็ได้นะแค่ว่าขอเป็นเม็ดแดงหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเคครับมาอยู่กันในหน้าไฮไลท์ของเราในวันนี้นะครับกับในหน้าไอคอนนะกับตัวแรกที่ขึ้นมาเลยนั่นคือบาเรซี่นะครับผมตัวนี้เนาะอ่ะมาดูกันนะครับพลังงานให้มาสี่ดาวครึ่งท่า skill สองดาวในตำแหน่ง ซี บี นะครับ sub position นี่ก็เล่นได้แต่ ซี บี นะครับผมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกน้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ดเท่านั้นเองนะครับผมฝีเท้าเก้าสิบสามครับโอ้โหการตั้งรับให้มาเยอะเลยครับหนึ่งร้อยเก้าแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยน้อยหน่อยนะเก้าสิบหกนะครับผมส่วนสูงกับน้ำหนักเนี่ยผมมองว่าไปคล้ายๆกับตัวคานาวาโรที่เพิ่งเข้ามาในสัปดาห์ที่แล้วนะมีเน้น tackle มีส่งไกลมาให้นะครับแล้วก็มีเล่นเพื่อทีมมาให้นะครับ work rate เป็นกลางสูงนะครับเป็นมาตรฐานของกองหลังทั่วไปเลยนะครับผม อ่าดูไส้ในครับ speed ต้นเก้าสิบสอง speed ปลายเก้าสิบห้าปลายค่อนข้างที่จะดีเลยนะอ่าปลายดีมากๆเลยครับ ในส่วนของเรื่องความว่องไวให้มาเก้าสิบสองค่อนข้างจะเยอะเลยนะเพราะว่าแกเป็นนักเตะที่ตัวเล็กด้วยนะ เรื่องของการตั้งรับครับระดับหนึ่งร้อยสิบบวกครับระดับหนึ่งร้อยสิบบวกไปเลยครับทั้งการประกบ tackle แบบยืน slide tackle นะครับการรับรู้นะครับผมอะไรพวกนี้ในร้อยสิบหมดเลยนะค่อนข้างจะดีนะเรื่องของการตั้งรับสำหรับบาเลซี่นะแต่ว่าเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยไม่ค่อยดีครับสู้คานาวาโร่ไม่ได้เนาะอืมอันนี้เนี่ยผมมองว่าคานาวาโร่ดูดูกินกว่านะถ้าเทียบกับในตำแหน่งที่กองหลังที่เป็นตัวเล็กๆแบบนี้เหมือนกันนะผมมองว่าคานาวาโร่ดูน่าเล่นกว่าในตัวของบาเลซี่นะครับแต่ว่าในตัวของบาเลซี่ไม่ใช่ว่าไม่น่าเล่นนะในเรื่องของการตั้งรับเนี่ยให้มาค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับดีมากๆมากๆเลยครับระดับหนึ่งร้อยสิบ up เลยครับเพราะว่าเรื่องสภาพร่างกายเขาสู้คานาไม่ได้นั่นเองผมว่าคานาวาโร่ดูครบเครื่องกว่าบาเลซี่นะครับผมในเรื่องราคาเนี่ยไป สองร้อยเจ็ดสิบแปด เอ็ม ด้วยนะอืมอันนี้ อาจจะลงมานะ เพราะว่าตอนนี้ตลาดมันฟ้าอยู่นะครับทุกคนน่าจะมีคนเปิดได้เยอะอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงลงนะครับแต่ว่าถ้าเชียร์นะผมเชียร์คานาวาโร่ดีกว่านะผมมองว่าคานาวาโร่ดูน่าเล่นกว่าเยอะเลยนะครับถ้าเทียบกันในตำแหน่งกองหลังที่ตัวเล็กเหมือนกันนะผมไปเชียร์คานาวาโร่ดีกว่านะอืมแล้วก็ตอนนี้ราคาคานาวาโร่ก็ถูกลงมามากแล้วด้วยนะครับตัวต่อไปครับยูเซบิโอครับโอ้โหหายหน้าหายตาไปตั้งแต่เกียรติ ที วาย ครับ พลังงานท่า skill เท้าส่วนสูงน้ำหนักอะไรเหมือนเดิมครับพลังแฝงให้มานี่ก็ดีเหมือนเดิมครับมียิงไกลแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับมีเหนือชั้นมาให้นะครับผมในส่วนของ sub position มี ซี เอฟ มาให้เหมือนเดิมนะแต่ว่าที่เพิ่มเติมขึ้นมาเลยคือเรื่องของ stat ครับ ตอนนี้ทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหมครับอะไรแป๊บๆการยิงอะไรไปหนึ่งร้อยเจ็ดครับ <laughs> ฝีเท้าหนึ่งร้อยห้าครับการยิงหนึ่งร้อยเจ็ดครับส่งบอลเก้าสิบสี่แล้วก็เลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสองสภาพร่างกายให้มาแปดสิบห้านะค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับสำหรับยูเซบิโอเนาะจริงๆตอนตัว ที วาย เนาะเก่งระเบิดระเบ้ออยู่แล้วนะสำหรับไอเสือดำยูเซบิโอตัวนี้เนาะ work rate เป็นสูงกลางครับเหมือนเดิมเลยนะโอเคสิ่งที่รอคอยมาถึงแล้วไส้ในครับ speed ต้นหนึ่งร้อยห้า speed ปลายหนึ่งร้อยหกครับ การเลี้ยงลูกนี่ไม่ต้องสืบครับระดับร้อย up นะครับมีความคล่องตัวอยู่แล้วนะครับการจบสกอร์ครับไปหนึ่งร้อยสิบครับ <laughs> เยอะโคตรๆครับเยอะโคตรๆเลยครับการยิงไกลหนึ่งร้อยห้าครับพลังยิงหนึ่งร้อยเก้าครับเรื่องการจบสกอร์อะไรพวกนี้ผมมองว่าเทียบ อาร์ ไนน์ ได้เลยนะ อาร์ ไนน์ ตัวใหม่อะเทียบได้เลยนะครับในส่วนของเรื่องความเร็วอะไรพวกนี้ก็ได้เลยครับแค่ว่ายูเซบิโอมันข้อดีของยูเซบิโอคือมันเป็นนักเตะที่ส่งบอลดีอยู่แล้วครับอันนี้เนี่ยถ้าจะเทียบกับ อาร์ ไนน์ จริงเนี่ยยูเซบิโอข้อดีเลยก็คือเรื่องของการส่งบอลอะไรพวกนี้นะทำได้ดีกว่า อาร์ ไนน์ อยู่แล้วครับแค่ว่า อาร์ ไนน์ รูปร่างเขาดีกว่าเขามีความแข็งมากกว่ายูเซบิโอเท่านั้นเองแต่ว่ายูเซบิโอเนี่ยก็มีลูกดื้อมาประมาณนึงนะอ่ามาดูค่า balance ครับ balance ไปเก้าสิบเจ็ดเกือบเก้าสิบเก้าเลยนะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งให้มาแปดสิบแปดด้วยครับผมมองว่ายูเซบิโอเนี่ยมีลูกดื้ออยู่แล้วครับเหมือนตอนตัว ที วาย แหละครับมีลูกดื้อให้มาประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้เยอะแหละไม่ได้เยอะเท่ากับพวกเอ่อเท่ากับพวกเมสซี่ที่ตัวเล็กเหมือนกันนะไม่ได้เยอะเท่าเมสซี่อยู่แล้วเพราะว่าเมสซี่ตัวนั้นเขาไม่ล้มอยู่แล้ว <laughs> เกม หรือว่าแม้แต่ อาร์ ไนน์ นะครับ อาร์ ไนน์ แข็งกว่าอยู่แล้วครับแต่ว่าข้อดีของ ยูเซบิโอนั่นก็คือมันคล้ายๆ อาร์ ไนน์ นั่นแหละนั่นคือเท้าห้าห้าคล่องตัวความเร็วแล้วก็การจบสกอร์เนี่ยเหมือน อาร์ ไนน์ เลยแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือเรื่องจบเรื่องการส่งบอลอะไรพวกนี้ดีกว่า อาร์ ไนน์ นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้หนาเท่า อาร์ ไนน์ เท่านั้นเองอันนี้ก็เลือกกันได้เลยนะใครที่ชอบนักเตะสไตล์ อาร์ ไนน์ หรือว่าใครที่ชอบนักเตะสไตล์ ยูเซ นะใครที่ชอบแบบว่าทำเกมหน่อยนะมีการส่งบอลที่ดีหน่อยก็มายูเซนะครับแต่ว่าใครที่ชอบหนาๆแข็งๆเบียดล้มยากๆเนี่ยก็ไป อาร์ ไนน์ นะครับอันนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยนะแล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนเลยนะมันเก่งไม่เหมือนกันนะครับผมมองว่ายูเซบิโอเนี่ยมันติด meta ของผมแล้วแหละถ้าเกิดว่ามาเทียบ stat กันแบบนี้นะ ติด meta ของผมแน่นอนนะแล้วโหเดี๋ยวขอดูราคาก่อนแล้วไม่กล้าดูเลยว่ะ สองร้อยเจ็ดสิบแปด เอ็ม ครับทุกคน สองร้อยเจ็ดสิบแปด เอ็ม เท่านั้นเองครับ แล้วมีแนวโน้มว่าจะขึ้นไปอีกครับ เพราะว่าตอนนี้คนตั้งรับไปเจ็ดร้อยกว่าๆแล้วนะ ในตอนนี้นะ มีตั้งรับยันเม็ดส้มนะ เพราะว่าตอนนี้เม็ดส้มราคาค่อนข้างจะดีมากนะ หกร้อยกว่า เอ็ม นะ โอ้โห แต่คนตั้งรับไปเจ็ดร้อยกว่าแล้วนะ โห สำหรับยูเซบิโอครับ ตัวนี้เด็ดแน่นอนครับ เด็ดแน่นอน เด็ดไม่แพ้ อาร์ ไนน์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยครับ ถ้าผมมีงบนะ ผมอยากซื้อมาเล่นมากกว่า อาร์ ไนน์ นะ ยูเซบิโอ มันเป็นตัวที่ผมคิดว่าผมน่าจะเข้ามือมากกว่า เพราะว่าเขามีเรื่องของการส่งบอลที่ดีเข้ามานะ มันจะเป็นสไตล์โยฮันคไรฟ์นะ แต่ว่าผมว่าโยฮันคไรฟ์มันส่งบอลดีกว่ายูเซบิโออยู่แล้วแหละนะครับผม แต่ว่ายูเซบิโอเนี่ยเรื่องความคมเนี่ยยังไงก็ดีเทียบเท่า อาร์ ไนน์ แน่นอนครับ อันนี้ผมการันตีให้เลยนะ ยังไงยูเซบิโอมันคมเทียบเท่า อาร์ ไนน์ แน่นอนครับ อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนแล้วก็ budget ของแต่ละคนเลยนะว่าอยากได้แบบไหนนะครับ อย่างที่ผมพูดไปเลยครับ อยากได้แข็งๆก็ไป อาร์ ไนน์ นะครับ อยากได้ส่งบอลเพิ่มเข้ามาก็มา ยูเซบิโอ นะ แต่ว่าเรื่องอื่นก็แทบไม่ได้ต่างกันนะครับ ตัวต่อไป เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาครับ นัสซาเนี่ยไม่ได้มาตั้งแต่กิจกรรม ที วาย เหมือนกันนะ แล้วตัวนี้ก็มาอัพ stat มาค่อนข้างจะพุ่งพุ่งเลยนะ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ คือพลังแฝงที่ให้มาเนี่ยมีขว้างไกลนะครับผม แล้วก็ work rate เป็นกลางๆนะสำหรับนัสซานะ อ่ามาดูไส้ในกันครับ การพุ่งตัวเนี่ยไปหนึ่งร้อยห้าเนาะ อืม ก็ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ แต่ว่าผมเห็นมีตัวหนึ่งร้อยหกอยู่นะ การตอบสนองเนี่ยมาหนึ่งร้อยแปดค่อนข้างจะเยอะเลยครับ ผมชอบนักเตะที่ reflex ดีๆนะครับ reflex ดีๆเดี๋ยวผมชอบมากๆเลย คุมตำแหน่งไปหนึ่งร้อยเจ็ดครับ การเตะมาหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็การรับบอลหนึ่งร้อยสี่นะครับ นอกนั้นก็เรื่องของสภาพร่างกายก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายนะครับ เรื่องปฏิกิริยาให้มาถึงหนึ่งร้อยเลยนะครับผม โดยรวมครับนาซาก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าซื้อมาเล่นอยู่ดีครับ ผมว่านาซาตัวนี้หนึบอ่ะ มันหนึบอยู่แล้วครับนาซามันหนึบมาตั้งแต่ตัวแปดเก้าแล้วครับ แล้วตัว ที วาย มันก็หนึบ หนึบมาพักใหญ่อะนาซาตัว ที วาย มันหนึบมาพักใหญ่เลยครับ แล้วตัวนี้มาเนี่ยมันอัพ overall กับอัพ stat มาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าซื้ออยู่แล้ว แล้วดูราคาเนี่ยไปหนักกว่ายูเซบิโออีกนะตอนนี้ ยังไงก็หนึบแน่นอนครับสำหรับนาซานะ แต่ว่าเรื่องงบนี่ดินะครับผมงบนี่ก็ มันค่อนข้างจะแรงไปหน่อยนะครับ รอราคาลงดีกว่านะครับ เป็นผมผมก็ยังไม่จัดนะในราคานี้นะ เพราะว่าตลาดนักเตะตอนนี้แม่งลงยับเลยนะครับทุกคน ลงยับยับเลยจนผมขาดทุนยับแล้วเนี่ย <laughs> ซื้อตัวอะไรมาเล่นนี่คือถ้าขายไม่ทันนี่คือลงยับเลยครับ ซื้อมายังไม่ทันเล่นราคาลงอีกแล้วนะครับ มันน่าหงุดหงิดอยู่นะ ตลาดตอนนี้นะครับผมราคาลงน่าเกลียดเกิน แล้วไม่มีแนวโน้มมันจะขึ้นด้วยนะ โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับนัสอาครับน่าซื้อครับน่าซื้อ ตัวต่อไปโรนัลโคมันตำแหน่ง ซี บี ครับ ส่วนสูงก็ไม่ได้เยอะอีกแล้วนะ อันนี้นี่ก็ ผมมองว่าถ้าเทียบกับแบบเนี้ยบาเลซี่ก็ดูดีกว่าอยู่ดีครับสำหรับโคมันเนาะ แล้วก็คานาวาโร่ก็ดูดีกว่าอีกเหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกันแบบจัดจ่ายอย่างนี้เลยนะ stat เรื่องของการตั้งรับแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยสู้สองตัวข้างหน้าไม่ได้เลยครับ มาดูราคากันหน่อยครับ ราคา หนึ่งร้อยเก้า เอ็ม นะ จริงๆตอนนี้ซื้อโรรองบองได้แล้วนะ โรรองบองหรือแม้แต่ อ๋อมาดินี่ได้แล้วนะครับ ราคานี้เนาะสำหรับโรนัลโคมันผมยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ดีกว่า stat มันยังไม่ดูน่าดึงดูดเท่าไหร่นะครับ ถ้าซื้อโคมันผมมองว่าไปซื้อบาเลซี่ดีกว่านะ ก็สไตล์เดียวกันนั่นแหละครับ แต่ว่าบาเลซี่นี่รับดุกว่านะ แค่เรื่องสภาพร่างกายเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ หรือว่าถ้าจบจริงๆก็ไปคานาวาโร่ดีกว่านะครับผม ตัวต่อไปครับฮาชีในตำแหน่ง L R R M นะครับผม พลังงานสี่ดาวครึ่งและท่า skill สี่ดาวนะ อืม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง น้ำหนัก หกสิบแปด ผมว่านะ ถ้าไป อาร์ เอ็ม แบบนี้นะ เดี๋ยวขอดู sub position ก่อนนะครับ อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ ซี เอ เอ็ม เฮ้ย น่าสนใจว่ะ ถ้าเล่น ซี เอ เอ็ม ได้เนี่ย น่าสนใจเลยนะครับสำหรับฮาชีเนาะ แล้วก็ขยับเล่น อาร์ ดับเบิลยู ได้นะ แต่ว่า เขาก็น่าจะเป็นคล้ายๆตัวโจโคนั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจับไปเล่น ซี เอ เอ็ม เนี่ยผมว่า work อยู่นะ กับค่าพลังแล้วก็พลังแฝงที่ให้มานะครับ มียิงไกลแล้วก็ playmaker เนาะ แล้วก็มีเหนือชั้นมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมดู work rate work rate เป็นกลางต่ำว่ะ เฮ้ย work rate แบบนี้แปลกอยู่นะ แปลกอยู่นะครับสำหรับฮาชีเนาะ ไส้ในครับ speed ต้น เก้าสิบเก้า speed ปลาย เก้าสิบแปด ครับ แล้วก็เลี้ยงลูกเนี่ยมาคล่องเลยครับ คล่องๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องการจบสกอร์เนี่ยก็ทำมาได้ดีเลยครับ ทั้งในกรอบทั้งนอกกรอบนะโดยเฉพาะยิงไกลเนี่ยดีมากเลยนะครับ การส่งบอลนี่โอ้โหดุเดือดอยู่ครับดุเดือดอยู่นะครับ แต่ว่าการ เกือบจะร้อยแล้วนะ เรื่องการส่งใกล้ส่งไกลนะ แต่ว่าเรื่องการเปิดบอลเนี่ย อันนี้ดีอยู่แล้วสำหรับฮาชีเนาะ ในตำแหน่ง แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม เนี่ยนะครับผม ฮาชีเนี่ยถ้าเป็น อาร์ เอ็ม เนี่ย ผมมองว่ามันน่าจะเล่นง่ายนะ เพราะว่าหนึ่งคือเขาเป็นเท้าเขาเป็นเท้ายิงไงครับผมเขาเป็นถนัดเท้าซ้ายอ่ะแล้วจับไปยืนขวาแล้วถนัดซ้ายมันตัดปั่นค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผม แต่ผมมองว่านะ ตัวนี้เนี่ยซื้อไปก็คุ้มอยู่ครับ ผมว่าน่าซื้อมาเล่นว่ะ เอาเอาตรงๆนะ น่าซื้อมาเล่นเพราะว่าหนึ่งคือเขาจับไปยืน ซี เอ เอ็ม ได้ด้วย น่าจะคุ้มนะ แล้วยืน อาร์ ดับเบิลยู ได้ด้วยนะ แต่ว่าขอเป็นเม็ดแดงหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่งบน้อยๆนะ ลองพิจารณาดูนะครับ สามสิบเจ็ด เอ็ม เท่านั้นเองนะครับ ขอดูเม็ดส้มหน่อย เม็ดส้ม หนึ่งร้อยสอง เอ็ม เท่านั้นเองนะครับ ใครที่งบน้อยๆ อยากได้ตัวแปลกๆไปเล่นนะ ตัวนี้ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ว่าระวังเรื่องของรูปร่างหน่อยแล้วกัน อาจจะโดนชนปลิวได้เลยนะสำหรับฮาชีนะ มันจะเป็นคล้ายๆสไตล์คล้ายๆโจโคแหละ แต่ว่าผมว่าโจโคมันมีจุดเด่นหลักๆเลย คือเรื่องของการส่งบอลที่มันแบบจี๊ดจริงๆนะไอตัวนั้นนะครับสำหรับฮาชีนี่ก็พอเล่นได้นะ พอเล่นได้ไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่น่าเกลียดพอพอจับมายืน ซี เอ็ม ได้อยู่นะครับ หรือว่ายืน อาร์ เอ็ม ก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่าเขาเป็นเท้าตัดปั่นด้วยนะ อันนี้ก็พอพอเล่นได้อยู่ครับ โอเคมาอยู่กับตัวสุดท้ายในคลิปนี้กันแล้วนะครับสำหรับกัตตูโซ่นะที่เข้ามานะครับผมถ้า skill สองดาวพลังงานให้มาห้าดาวนะครับผมในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม เหมือนเดิมนะครับผมฝีเท้าเก้าสิบนะครับผมส่งบอลแปดสิบสองเลี้ยงบอลแปดสิบเก้าตั้งรับเก้าสิบเก้าแล้วก็สภาพร่างกายเก้าสิบเจ็ดมีเน้น tackle มาให้นะครับ sub position เป็น ซี เอ็ม เนาะอืม ราคาดีด้วยนะครับสำหรับกาตูโซ่นะผมมองว่ายังน่าซื้อมาเล่นอยู่นะแต่ว่าไม่สุดครับไม่สุดเลยครับสำหรับกาตูโซ่นะแต่ว่าเรื่องเกมรับเนี่ยผมมองว่าโอเคอยู่นะเกมรับเนี่ยค่อนข้างจะดีแล้วก็ไว้ใจได้เลยนะสำหรับกาตูโซ่นะแต่ว่าผมมองว่ามันไม่สุดในเรื่องของอ่าเรื่องของการยิงนะครับผมเพราะว่าหนึ่งคือกาตูโซ่เนี่ยมันเป็นนักเตะที่เน้นรับไปเลยครับเน้นรับไปเลยรับก็รับไปเลยนะดู work rate เป็นกลางสูงเนาะ คือกาตูโซ่เนี่ยมันเป็นนักเตะที่เน้นรับมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยครับคือรับจ๋าๆเลยนะเรื่องเกมรุกไม่เอาอ่าวอะไรเลยนะแต่ว่ายังดีนะที่เขามีส่งใต้ส่งไกลมาให้ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับสำหรับกาตูโซ่เนาะในเรื่องของความไวเนี่ยก็ดูค่อนข้างจะน้อยเลยนะใน patch ปัจจุบันนะแต่ผมมองว่ากาตูโซ่มันเป็นตำแหน่งที่เน้นรับอยู่แล้วแหละเน้นรับอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องไล่กวดนี่ดิถ้าเกิดว่าจังหวะที่โดนโดนกระชากหายอะไรเงี้ยผมว่ากัตตูโซ่มันจะวิ่งไม่ทันเอานะแต่โดยรวมเนี่ยค่าพลังการตั้งรับหรือว่ามีเน้น tackle มาให้เนี่ยมันก็ยังน่าซื้อมาเล่นอยู่สำหรับคนที่งบน้อยๆนะถ้าใครงบเยอะๆเขาคงจะไปพวกเปอร์ตีเนี่ยน่าจะดูดีกว่านะอ่าเพราะว่าเปอร์ตีนี่ก็ราคาแทบไม่ได้ต่างจากกัตตูโซ่ตอนนี้นะครับผมมองว่าเปอร์ตีดูน่าเล่นกว่านะในตอนนี้นะสำหรับถ้าเทียบกันจริงๆนะ เอ่อแต่โดยรวมกาตูโซ่ครับราคาดีครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนักเตะคนนี้ก็ซื้อมาเล่นได้นะไม่น่าเกลียดครับไม่น่าเกลียดแค่ผมมองว่ามันยังไม่สุดแค่นั้นเองนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณที่ติดตามมาจนจบด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะแล้วผมก็จะมาอัปเดตนักเตะใหม่ในทุกสัปดาห์เลยนะครับสัปดาห์นี้ก็จะมีประมาณนี้นะถ้าผมลืมตัวไหนไปก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาได้ฟังกันหน่อยได้ดูกันหน่อยนะครับผมโอเคคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับทุกคนขอบคุณที่ติดตามชมนะครับบ๊ายบายครับ